คือผมอาจจะพยายามใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วย
อืม
เพราะว่ามันเป็นน้ำหวานศูนย์แคลนะครับ เป็นไซรัปหญ้าหวาน
ค่ะ
กินเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ไม่มีแคลอรี่ มันจะทำให้เรากินง่ายขึ้น
อืม
อันนี้ก็จะเป็นรสชาไทยนะครับ
<laughs>
เราทำชานมเย็นกัน
โห
มานี้
อืม
อันนี้ก็เป็นนมขนาด 5 ลิตรนะครับผม ใหญ่พอๆกับหม้ออบลมร้อนเลย
เออ5 ลิตร
ยกดื่มทีเดียวไม่หยุด
โอ้โห โอ้โห อื้อหือ โอ้โห สุดเกิน โอ้ย อื้อหือ เหมือนจะครึ่งขวดแล้วนะ โอ้ my god อืมไม่ยั้งเลย เกินครึ่งไปแล้ว โอ้ จะหมดแล้ว อีกนิดนึง สู้ อีกนิดนึง อีกทีนึง โอ้โห
น้องๆหนูๆไม่ควรทำตามนะครับผม
อืม
อันนี้เรามืออาชีพนะครับผม
อ่าใช่
คีโตไซรัปมี 30 กว่ารสชาติให้เลือก กดหนึ่งตะกร้าครับผม
จัดไป <laughs> แน่นๆ